สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับ วันนี้มาพบกับ Herogorn เช่นเคย วันนี้ผมจะมารีวิวอัปเดตใหม่กันนะครับ อัปเดตคุกกี้ใหม่คือคุกกี้ช็อกโกแลตบงบงนะครับ เป็นคุกกี้ใหม่ในการอัปเดตครั้งนี้เลยนะครับ นี่นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงคู่หูก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ ผมจะมาโชว์ใน challenge เลยนะครับ challenge ของช็อกโกแลตบงบงนี้ เราจะใช้สมบัติประมาณนี้เลยนะครับ คือใช้ลายแทงเวล 7 เครื่องยนต์เวล 6 แล้วก็สมบัติที่มันเป็นของนักปรุงยาเวล 7 นะครับ แล้วก็เลเวลคุกกี้ใช้เป็นเลเวล 8 candy วิเศษให้เป็นเลเวล 5 นะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงเลเวล 5 ก็พอนะครับ ไปดูกันในเกมเลย skill ของตัวนี้นะครับ ให้เราเลื่อน มันจะมีอันไหนที่ถูก มันจะมีประกายแสงนะครับ ถ้าเราจะเห็นตามที่มันเป็นแบบ การแต่งตัวนะครับ มันจะมันขึ้นเป็นแบบแวววาวขึ้นมานะครับ อันนี้แปลว่าถูกนะครับ และถ้าถูกมันก็จะ ให้แต้มรอบสุดท้ายนะครับ candy พิเศษก็คือหลอดสีฟ้าๆนะครับ ซึ่งหลอดสีฟ้าๆอันนี้นะครับ มันจะขึ้นว่าเลข 3 ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเราสไลด์นานๆ มันจะเป็นการปล่อยของออกไปนะครับ แล้วเยลลี่ที่เราปล่อยออกมามันเหมือนเสื้อผ้าเลยนะครับ ถ้าเก็บก็จะได้แต้มนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงมันจะเอาปากไปเจาะศัตรูนะครับ ไปเจาะพวกสิ่งกีดขวางแล้วก็จะได้แต้มมานะครับ ดูกันอีกทีเลย ก็คือให้มันมีแวววาวอยู่ที่ หุ่นที่เราจะไปประกอบชุดนะครับ แบบนี้นะครับ มันมีแวววาวแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เวลาใช้ skill จะเคลื่อนที่เร็วเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้นะครับเล่นไม่ยากนะครับแต่ว่ามันจะมีความเล่นยากในที่ต้องสไลด์นะครับนี่นะครับต้องสไลด์เพื่อ candy วิเศษนะครับ เห็นไหมครับ แล้วพอหมดก็คือมันจะเหมือนแอลมอนนะครับ เพราะว่าพอเราใช้ skill ใหญ่หนึ่งทีเราจะได้ skill candy มานะครับ ซึ่ง skill candy จะเป็น 5 อันนะครับ ถ้าเราสไลด์ประมาณ 5 วิเราก็จะได้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เล่นง่ายกว่าเซลเบลรอบที่แล้วนะครับ เป็นตัวที่แต้มค่อนข้างดีเลยนะครับ ใน Master Land ก็แต้มโหดเลยนะครับ แต่ติดที่ว่ามันต้องสไลด์นะครับ ที่ผมว่ามันจะอาจจะเล่นยากไปนิดนึงนะครับ บางด่านที่แบบจุดสไลด์ไม่ค่อยมีนะครับอาจจะยากหน่อย แล้วก็เวลาคุกกี้แสดงความสามารถครั้งสุดท้ายนะครับ มันจะไม่มีเวลาให้กดสไลด์นั่นคือเสียความสามารถของ candy ไป1ชุดเลยนะครับ ซึ่งค่อนข้างมีผลเพราะความสามารถ candy 1ชุดคือ10ล้านเลยนะครับ คือแต้มถ้าผมดูคร่าวๆนะครับ ก็จะโหดกว่าเซาเบลแล้วก็โหดกว่าไฮเดนเยียแบบนิดหน่อยนะครับ แต่ก็เหมือนกันเลยนะครับไฮเดนเยียเซาเบลแล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่วิ่งสั้นนะครับ วิ่งสั้นมากๆเลยนะครับ เพราะไม่มี skill ในการเคลื่อนที่ แล้วก็ไม่มี skill ในการให้เลือดนะครับ ส่วน challenge อันนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมคนไหนมีสมบัติอันที่3ทำแต้มนะครับ สามารถใช้เป็นอะไรก็ได้เลยนะครับ เลเวล7ก็พอนะครับ แต่ อันนี้คือแบบมันจะเป็นการ random นะครับ ว่าเราจะต้องแต่งชุดให้มันเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าเราทำผิดแต้มก็จะหายเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ได้ประมาณ26ล้านนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะทำให้ดูว่า ถ้าทำผิดแต้มจะหายไปขนาดไหนนะครับ คือมันมีผลมากๆเลยนะครับ การเลือกผิดนะครับ อันนี้ก็เล่นชิวๆไป นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองเลือกผิดอันนึงนะครับสมมติเป็นเลือกอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ลองเลือกถูกนะครับ รอบที่แล้วได้26ล้านใช่ไหมครับมาดูรอบนี้ก็ว่าจะได้เท่าไหร่ อันนี้ได้แค่ประมาณ20ล้านนะครับ แล้วมันก็จะเป็นหน้าบึ้งเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับ เท่ากับว่าการเล่นต้องอย่าให้เลือกผิดเลยนะครับ มีผลต่อแต้มค่อนข้างมากเลยนะครับ เราต้องค่อนข้างเล่นให้แม่นๆเลยนะครับ เมื่อตะกี้กระโดดช้าไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับ มันก็จะออก skill สุดท้ายทันแล้วก็ผ่านฉลิวฉลิวแน่นอนเลยนะครับ นี่นะครับก็ออก skill สุดท้ายทัน แต่ลายแทงจำเป็นมากเลยนะครับ เพราะถ้าไม่มีอาจจะไม่ทันได้นะครับ ตัวนี้ก็คือมันไม่สามารถดูดหมีลุงที่อยู่ด้านบนได้นะครับ จบแล้วนะครับ นี่นะครับ จบแล้วครับ เป็นตัวที่เล่นค่อนข้างง่ายเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะ ยากกว่าไฮเดรนเยียเล็กน้อย แต่ว่าแต้มดีกว่าไฮเดรนเยีย ประมาณนึงเลยครับ เดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมใหม่นะครับเดี๋ยวผมมาพูดถึงกิจกรรมดีกว่าครับ กิจกรรมที่เพิ่มเข้ามาก็คือต่อจิ๊กซอว์นะครับ คือเราต้องต่อจิ๊กซอว์ให้ครบทั้งหมดเลยนะครับทุกอัน แล้วถ้าเราต่อครบแล้ว สิ่งที่เราจะได้คืนมา ก็คือเราจะได้ตัว ช็อกโกแลตบงบงมา 15 เศษนะครับ ก็จะมีกิจกรรมใหม่เป็นการเขียน magazine นะครับ ให้เราเขียน magazine เสร็จแล้ว เรากดตีพิมพ์ด้านขวาล่างนะครับ พอกดแล้ว เราต้องกดครบ 7 ครั้ง แล้วเราก็จะได้รางวัลตามที่เขาบอกนะครับ กิจกรรมที่ 3 คือกิจกรรมสมบัตินะครับ สมบัติกรรไกรกาลเวลานะครับ มันเป็นมาพร้อมผู้รักษามิติเวลานะครับ ก็ทำครบก็จะได้รางวัลตามนี้เลย ส่วน โหวตสุดยอด skin ก็จบลงไปแล้วนะครับ นางฟ้าทะเลที่เป็น skin Legendary ก็ได้ที่ 1 นะครับ แล้วก็นางฟ้าทะเลที่เป็น skin ที่แลกจาก ใน Breakout นะครับ ก็จะเป็นที่ 2 นะครับ แล้วที่ 3 ก็จะเป็นนักธนู skin Legendary นะครับ สำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ